เคยสงสัยไหมว่าทำไมเราชอบกินเผ็ด ทั้งที่มันแสบลิ้น ร้อนปาก น้ำตาไหล จนบางครั้งถึงกับเหงื่อท่วมตัว ทั้งทั้งที่ร่างกายเหมือนกำลังทุกข์ทรมาน แต่กลับมีคนจำนวนไม่น้อยที่พูดว่า โอ้ย ฟินมาก ยิ่งแสบ ยิ่งแซบ กินเผ็ดแล้วมันสะใจ แล้วแบบนี้ ความเผ็ดคือความเจ็บปวด หรือความสุขกันแน่ ความจริงแล้วคำตอบอยู่ที่สมองของเรานี่เองค่ะ และมันเกี่ยวกับกลไกทางชีวภาพที่น่าทึ่งของมนุษย์ ที่เปลี่ยนจากความเจ็บปวด ให้กลายเป็นความสุขได้ ก่อนอื่น เราต้องเข้าใจก่อนว่า ความเผ็ดไม่ใช่รสชาติ ใช่ค่ะ ไม่ใช่รสชาติแบบหวาน เค็ม เปรี้ยว ขม หรืออูมามิ แต่เป็นความรู้สึก ความเผ็ดในเชิงวิทยาศาสตร์เรียกว่า chemesthesis คือการรับรู้จากสารเคมีที่มากระตุ้นปลายประสาท โดยเฉพาะประสาทที่ไวต่ออุณหภูมิและการระคายเคือง สารที่ทำให้เรารู้สึกเผ็ดมากที่สุดในพริกคือแคปไซซิน มันจะไปจับกับตัวรับความรู้สึกร้อนในปากเรา ซึ่งมีชื่อว่า ที อาร์ วี วัน ซึ่งปกติแล้วตัวรับนี้มีไว้ตรวจจับความร้อน เช่นเวลาที่เราดื่มน้ำร้อนหรือแตะของร้อน แต่เมื่อแคปไซซินเข้าไปจับ มันจะหลอกสมองว่าปากเรากำลังไหม้อยู่ ทั้งที่จริงๆ แล้วไม่มีความร้อนใดๆ เกิดขึ้นจริง ผลลัพธ์คือ สมองเข้าใจว่าร่างกายกำลังเผชิญความเจ็บปวด แล้วมันก็เริ่มทำหน้าที่ของมันทันที ด้วยการหลั่งสารระงับความเจ็บปวดออกมา สารแรกคือเอนดอร์ฟิน เป็นสารที่สมองหลั่งออกมาเพื่อลดความรู้สึกเจ็บ แต่นอกจากลดเจ็บแล้ว เอนดอร์ฟินยังทำให้เรารู้สึกสบาย เบา และเคลิ้มเคลิ้มคล้ายกับเวลาที่ได้ออกกำลังกาย หรือหัวเราะแรงๆด้วย ต่อมาคือโดพามีน สารแห่งความสุขที่เกี่ยวข้องกับรางวัลและแรงจูงใจ เมื่อสมองตีความว่าคุณเอาชนะความเผ็ดได้ สมองจะหลั่งโดพามีนเพื่อให้คุณรู้สึกดี สรุปง่ายๆ คือ ความเผ็ดเท่ากับความเจ็บปวด เท่ากับสมองเข้าใจว่าเรากำลังเผชิญภัย เท่ากับสมองปล่อยสารลดเจ็บและให้รางวัล เท่ากับเรารู้สึกฟิน นี่คือเหตุผลที่หลายคนติดกินเผ็ด ไม่ใช่แค่เพราะรสชาติ แต่เป็นเพราะระบบสมองให้รางวัลกับเรา นักจิตวิทยาเรียกปรากฏการณ์นี้ว่า benign masochism หรือการเจ็บแบบไม่อันตรายที่มนุษย์ชอบ ตัวอย่างของ benign masochism มีหลายอย่าง เช่น ดูหนังสยองขวัญ เล่นรถไฟเหาะ กินของขม และแน่นอน กินของเผ็ด สิ่งเหล่านี้ทำให้ร่างกายรู้สึกเหมือนเจ็บ แต่สมองรู้ว่าปลอดภัย เลยกลายเป็นความสนุกในความเจ็บ และบางคนถึงขั้นใช้คำว่า เสพติดความเผ็ด แม้ไม่ใช่การเสพติดในทางการแพทย์ แต่ก็มีลักษณะคล้ายกันในเชิงพฤติกรรม คือยิ่งกินบ่อย ยิ่งทนเผ็ดได้มากขึ้น ต้องเผ็ดขึ้นถึงจะรู้สึกพอใจ แล้วทำไมบางคนกินเผ็ดได้น้อย บางคนกินเผ็ดได้เยอะ ปัจจัยแรกคือพันธุกรรม คนแต่ละคนมีความไวของตัวรับ ที อาร์ วี วัน ไม่เท่ากัน บางคนจึงรู้สึกเผ็ดแรงตั้งแต่คำแรก ในขณะที่บางคนต้องใส่พริกหลายเม็ดถึงจะรู้สึกเผ็ด อีกปัจจัยคือ ความเคยชิน คนที่กินเผ็ดบ่อยๆ ร่างกายจะดื้อพริกขึ้นเรื่อยๆ ตัวรับ ที อาร์ วี วัน จะลดความไวลง ทำให้ต้องเพิ่มความเผ็ดมากขึ้นเพื่อให้ได้ความรู้สึกเดิม นอกจากนี้ความทรงจำและอารมณ์ก็มีผล บางคนกินเผ็ดเพราะนึกถึงบ้าน นึกถึงอาหารที่แม่ทำ หรือรู้สึกว่าเผ็ดแล้วมันสะใจ ความรู้สึกเหล่านี้เสริมกับสารเคมีในสมอง ทำให้เผ็ดแล้วมีความสุขมากยิ่งขึ้น และรู้ไหมคะว่าความเผ็ดยังมีประโยชน์ต่อร่างกายด้วยนะ มีงานวิจัยหลายชิ้นชี้ว่าแคปไซซินอาจมีผลช่วยเร่งการเผาผลาญ ลดความอยากอาหาร ต้านการอักเสบ เพิ่มระบบไหลเวียนเลือด และช่วยให้หลั่งน้ำมูกทำให้หายใจโล่งด้วยนะ นี่อาจเป็นอีกเหตุผลที่วัฒนธรรมการกินเผ็ดแพร่หลายไปทั่วโลก ไม่ใช่แค่เรื่องรสชาติ แต่เป็นส่วนหนึ่งของการดูแลสุขภาพตามภูมิปัญญาท้องถิ่นด้วย แต่แน่นอนว่าของทุกอย่างมีขีดจำกัด กินเผ็ดมากเกินไปอาจทำให้ปวดท้อง กรดไหลย้อน แผลในกระเพาะ ถ่ายเหลว หรือแสบบริเวณปลายทางได้นะคะ และคำถามยอดฮิต ทำไมมันเผ็ดตอนออกด้วย คำตอบคือตัวรับ ที อาร์ วี วัน ไม่ได้มีแค่ในปาก แต่มีในลำไส้และรูทวารด้วย ดังนั้นเมื่อพริกผ่านไปปลายทาง มันก็สามารถกระตุ้นความรู้สึกแสบแบบเดียวกันได้ แล้วแบบนี้กินเผ็ดดีไหม คำตอบคือ ดี ถ้ากินพอเหมาะ ไม่ต้องเผ็ดจนถึงขั้นทรมานตัวเอง เลือกความเผ็ดระดับที่ทำให้คุณรู้สึกท้าทาย สนุกและมีความสุข แบบที่ร่างกายยังรับไหว และไม่สร้างผลข้างเคียงระยะยาว สุดท้ายนี้ พริกไม่ได้แค่เครื่องปรุง แต่มันคือเครื่องกระตุ้นสมอง เครื่องท้าทายความรู้สึก และเป็นตัวแทนของความสุขที่เกิดจากการเอาชนะความเจ็บปวด ลองสังเกตตัวเองครั้งต่อไปที่กินเผ็ดดูสิ คุณอาจค้นพบว่าสิ่งที่แสบที่สุดก็คือสิ่งที่ทำให้เรายิ้มได้มากที่สุด ขอบคุณที่รับชมค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามด้วยนะ แล้วคุณล่ะ เคยกินเผ็ดขนาดไหนที่สุด แล้วรู้สึกยังไง มาคอมเมนต์คุยกันหน่อย